สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดไทย ยี่สิบ บาทค่ะ วัตถุดิบก็มีง่ายตามนี้เลยนะคะ ที่ให้คลิปนี้ชื่อว่าผัดไทย ยี่สิบ บาทก็เพราะสูตรนี้จะนิยมผัดไปวางขายตามตลาดนัด ในราคากล่องละประมาณ ยี่สิบ บาทนี่แหละค่ะที่เห็นทั่วไป เป็นผัดไทยที่ทำง่ายๆค่ะ นี่เป็นเสน่ห์ของผัดไทยค่ะ จะอร่อย ถั่วลิสงที่เราใส่ต้องคั่วเอง ป่นเอง จะใช้วิธีโขลกหรือใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อร่อยเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำซอส น้ำซอสผัดไทยกันก่อนนะคะ น้ำซอสผัดไทยที่ใช้ในปริมาณที่เยอะก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำแบบนี้ค่ะ ใส่ ทั้งน้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทรายขาวนะคะ เนี่ยปริมาณปริมาณก็จะมีทั้งที่เขียนให้แล้วก็จะเขียนให้อยู่ใต้คลิปเพื่อนๆก็ค่อยชมอีกทีก็ได้นะคะ เราจะเคี่ยวเอาไว้เลย เวลาที่เรานำไปผัดกับเส้นมันจะทำให้เข้ากับเส้นได้ง่ายค่ะ ก็ได้น้ำซอสสำหรับผัดแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ต่อไปเราก็มาตั้งกระทะเพื่อที่จะทำการผัดเส้นผัดไทยของเราค่ะ เติมน้ำมันลงไปน้ำมันนี่ใช้เยอะนะคะ ทำผัดไทย แล้วก็เจียวหอมแดง ตอกไข่ใส่ลงไป ไข่ใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ ตามสูตรนี้ที่แม่บ้านให้ตามปริมาณก็ใช้ไข่ไก่เป็น อยู่ทั้งหมดสามฟอง เส้นที่ใช้ก็เป็นเส้นผัดไทยนะคะ เป็นเส้น ขนาดกลาง ลักษณะของเส้นผัดไทยมันจะ หนา เส้นจะผัดลงยาก เพราะฉะนั้นการผัดเขาจะใช้ปริมาณของ น้ำมันค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตามตลาด หรือว่าร้านผัดไทยจริงๆก็จะใช้กระทะเป็นกระทะแบนค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรา ผัดเวลาผัดแล้วมันจะเกลี่ยเส้นได้ง่าย ทำให้สุกได้ทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ หลังจากที่ไข่เรา คั่วเราผัดจนแห้งดีแล้วก็ค่อยนำเส้นผัดไทย ผัดไทยนี่ใช้เป็นเส้นจันทร์ค่ะ แช่น้ำสักพักหนึ่งแล้วก็ ค่อยนำลงมาผัดแบบนี้เลยค่ะ ก็เติมน้ำซอสผัดไทยที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ในปริมาณกับเส้นที่เตรียมไว้จะพอดีเลยค่ะ ไฟแล้วก็ใช้ไฟ ปานกลางไปค่อนข้างร้อน มันจะผัดแล้วทำให้เส้นมันนิ่มไวค่ะ พอเราผัดได้สักประมาณสิบนาทีก็เส้นก็จะนิ่มแบบนี้ แล้วก็มาปรุงรสต่อด้วย ซอสหอยนางรมค่ะ พยายามใช้ตะหลิวเกลี่ยเส้นให้แยกจากกันค่ะ ไม่งั้นเราจะติดกันเหนียวจะไม่น่าทานค่ะ ถ้าเป็นกระทะแบนๆนี้จะทำออกมาแล้วถนัดและสวยด้วยค่ะ แล้วก็เติม กุ้งฝอยแห้ง แบบนี้นะคะ กุ้งฝอยแห้งแบบนี้ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนทำผัดไทย ใช้ ใส่ลงไปด้วยมันก็จะเพิ่มความ นัวของผัดไทยลงไปด้วยค่ะ และนี่เลยเป็น นางเอกของการทำผัดไทยเลยนะคะ ถั่วลิสงป่นเองใหม่ๆหอมๆ ทำออกมาแล้วรสชาติและกลิ่นจะได้เลยค่ะ เส้นแล้วก็พยายามตีเส้นให้ ทั่วถึง แล้วก็ ค่อยมาใส่ผัก ผักที่เราใช้กับผัดไทยก็ถั่วงอกนี่ค่ะ นิยมใช้ถั่วงอกกันเป็น ผัก เคียงกับผัดไทยแล้วก็คลุกเคล้าแค่ ประมาณ สามนาทีก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้มัน ถึงกับ เหี่ยวเลย อย่างนั้นมันจะไม่อร่อยค่ะ ต้องให้สดๆ แบบนี้ค่ะ ก็คือใช้ได้แล้ว แล้วก็ผักที่เติมต่อไปก็ถ้าปกติก็ใช้เป็นกุยช่ายนะคะ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้เป็นต้นหอมใช้แทนได้ค่ะ มันก็จะได้เป็น กลิ่นที่คล้ายๆกัน แล้วก็ สีเขียวที่ตัดกับ สีของถั่วงอกสีขาวผัดไทยซึ่งสีเหลืองๆส้มๆนะคะ แบบนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรจุใส่กล่อง ก็กะ ตามต้นทุนของเราใส่ที่ปริมาณที่เราได้กำไรค่ะ ขายง่ายกล่องละยี่สิบบาท คนนี่หยิบแทบไม่ทันเลยค่ะ เห็นตามตลาดแม่ค้าเขาขายกัน วางไว้ คนจะชอบมันก็จะมีเส้นหลายๆแบบนะคะ อันนี้เราทำแบบเป็นเส้นผัดไทยจริงๆ ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปพร้อมเลย ถั่วลิสงคั่ว พริกป่น น้ำตาลทราย แล้วก็มะนาวค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายๆ ผัดไทย ยี่สิบบาท เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานเอง หรือว่าจะทำขายก็กำไรดีมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ